แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพระหว่างชีตรงๆกับชีเอียงเอียงพลัง เก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านเจอกับ เก้าร้อยยี่สิบหก ล้านศึกตัวนี้จะบอกเลยว่าโบรอสอัปเกรดอาวุธเฉพาะสี่ดาวจัดเต็มพลังเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเตะทีไปถึงสวรรค์ท่านผู้ชม และใครที่หาร้านเติมเกมเซเว่นในรีเบิร์ราคาถูกครับ นี่เลยครับผม CookieLand Shop นะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับก็ร้านก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สามารถเติมได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ โอเคครับ แล้ววันนี้ฮะเรามาดูศึกดวลมันศึกดวลเดือดศึกดวลเน้นๆในศึกดวลเทพระหว่างชีตรงๆกับชีเอียงเอียงนะครับ ในสัปดาห์นี้นะฮะด้านซ้ายมือครับพลัง เก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านครับและด้านขวามือพลัง เก้าร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับใน meta นี้ครับโบรอสมีการอัปเกรดอาวุธเฉพาะจัดเต็มมาแล้วนะครับมือปีศาจสุดเฟี้ยวสี่ดาวทั้งคู่เลยนะครับระดับสุลต่านน่านฟ้าเมืองจีนย่อนะครับมาตรงนี้ฮะด้านซ้ายมือ ทางฝั่งโซนิกแกเปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ขวามือแกเปิดเหมือนกันแล้วก็เจนอสครับเปิดมาจังหวะแรกโอ้โหดอกนี่ครับติดไอ้ไม่ย่อท้อสีแดงแบบเต็มๆแล้วโบรอสมาแล้วแม่จ๋าอาวุธเฉพาะแบบสุดเท่ งัดมาโอ้โหดอกนี่ครับงัดมาแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่ายังไม่ระเบิดพลัง damage ครับเดี๋ยวด้านขวามือปาดขึ้นกลับมาบ้างครับหกร้อยล้านครับปาดตอนแรกไปแปดร้อยล้านด้านขวามือปาดคืนกลับไปหกร้อยล้านแล้วโบรอสอีกฝั่งหนึ่งงัดทั้งงัดโอ้โหงัดมาดอกเดียวเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เก็บ stack ระเบิดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าไปไงต่อครับแล้วก็กระบองเหล็กขึ้นมาฟาดปับจังหวะนี้ไม่เท่าไหร่ครับติดไม่ย่อท้อ damage ไม่ทำงานครับแล้วลูกไฟไม่พอแล้วนะฮะทางฝั่งซ้ายมือนะมาตรงนี้กาโร่ก็เข้าไปต่อยแบบงงๆฮะแล้วก็ ultimate skill จากทางฝั่งของเกโรเกโรครับมาตรงนี้ลูกตาระเบิดป้าบมาโอ้โหจังหวะนี้หนึ่งทีหกล้าน damage ครับมีติดสถานะอ่าล็อกนะฮะกัดกรอดกันแบบรัวๆเน้นๆครับแล้วจังหวะนี้ trade ขึ้นกลับไปบ้างครับโอ้โหสบายๆครับหนึ่งล้าน damage ครับมาตรงนี้ครับ phase ที่หนึ่งครับไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่ครับแล้วก็กาโร่ลำมวยจีนปิดบัญชีมาจังหวะนี้โอ้โหปิดรอบไปแล้ว ต่อยไม่ค่อยเข้านะฮะในจังหวะนี้ในคอ meta core ของเกโรเกโรนะ มาตรงนี้เนี่ยต้องรอเดือนหน้านะครับตัวละครสายต่อสู้ที่จะมาแทนกาโร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นตัวอะไรครับอาจจะมีตัวเดือดให้เห็นนะครับมาตรงนี้ไม่รู้จะมีหลุดในช่วงวันที่ยี่สิบกว่าหรือเปล่านะมาดับดอกนี้ phase ที่สองครับโซนิกครับปาดคืนกลับมาบ้างครับทางฝั่งชีเอียงเอียงครับเฉียงเอียงนี่ก็ปาดคืนมาแล้วนะครับแล้วดูฝั่งชีตรงๆมาจังหวะนี้โอ้โห ห้าพันล้านครับ หายหมดแผงครับ the phase นี่ฮะแล้วก็จังหวะนี้โบรอสชาร์จพลังแล้วงัดงัดงัดมาโอ้โหงัดมาทั้งงัดทั้งงัดโอ้โห งัดขึ้นไปบนฟ้าครับแต่ว่า damage ไม่เท่าไหร่อะนึกว่ามีสถานะไม่ย่อท้ออยู่แล้วก็ trade คืนกลับมาบ้างโอ้โห สามร้อยเก้าสิบสองล้าน damage ครับ trade คืนกลับมาจังหวะนี้ตายกันพอดีเลยนะครับมีติดไม่ย่อท้อแล้วก็กลางฝั่งโบรอสงัดงัดงัดมาโอ้โหแบบแน่นๆครับ จังหวะนี้ครับงัดไปนะฮะแบบแน่นๆครับ มาครับมาตอนนี้เหลือแค่ตัวของกาโร่ครับเจนอสครับแล้วก็ตัวโบรอสครับสามตัวสุดท้ายกันใน meta นี้แล้วก็กาโร่รามวยจีนหมัดสนามทลายหินต่อยคืนกลับมาบ้างโอ้โหสามล้านห้าแสน damage ครับมาต่อกันใน phase ที่สามนะฮะเจนอสครับเปิดมาก่อนเลยครับใน meta นี้เดี๋ยวดูว่าเจนอสครับปาดเท่าไหร่ครับสาม target มาจังหวะนี้ครับโอ้โหเจนอสมาแล้วแม่จ๋ากระทืบหน้ามาโอ้โห สามร้อยล้านครับดอกนี้เน้นๆนะ แล้วก็โบรอสครับมาตรงนี้เตะปักปักปักโอ้โห เตะกันรัวๆแบบเน้นๆครับ จัดไปแบบแน่นๆครับ สองพัน ล้านครับสลบเหมือดไปแล้วนะครับจังหวะนี้เหลือแค่โบรอสครับทางฝั่งของชีเอียงเอียงแล้วชีเอียงงัดขึ้นมาปักปักปักโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ trade คืนกลับมาบ้างครับแต่เจนอสครับทางฝั่งชีตรงๆเนี่ยแกก็โอ้โหยังยังอยู่นะฮะเจนอสก็ยังอยู่นะครับโอเคดอกนี้โดนต่อยคืนกลับไปครับเซิร์ฟเวอร์เจ็ดสองสี่ครับเจอกับเจ็ดหนึ่งสองนะครับมาตัวนี้ครับเจนอสครับต่อกันมาใน phase ที่สี่ครับดอกนี้มาดูกันว่าจะไปจบที่ตรงไหนครับเจนอสครับมาจังหวะนี้โอ้โห สองพัน ล้านครับยังไม่ตายแล้วกระบองเหล็กขึ้นมาฟาดคืนกลับไปมาแล้วแม่จ๋าเกิดมาแล้วก็ฟาดฟาดดอกที่สองฟาดดอกที่สองไปหนึ่งทีสองร้อยล้านแล้วจังหวะนี้มาแล้วโบรอสไล่งัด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 โอ้โห สองพันแปดร้อย ล้านครับ จังหวะนี้อ่ะ อาดาวเฉพาะจัดเต็มหนักๆเลยนะครับ damage แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ สองพันแปดร้อย ล้านสำหรับตัวของชีตรงๆครับแล้วก็โง่งัดคืนกลับไปเมื่อกี้ครับโดนหลบแบบดิจิตอลอะ damage ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ครับกาโร่ไม่มีลูกไฟใช้ครับใน phase ที่สี่นะต่อมาใน phase ที่ห้านะครับมาจังหวะนี้เจนอสครับเจนอสไล่ปาดมาโอ้โหดอกนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครับแล้วยังไงต่อยังไงต่อโบรอสมาแล้วแม่จ๋ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห สี่ดอกสี่เน่นครับ มาตรงนี้แล้วก็กระบองเหล็กขึ้นมาครับเกิดมาแล้วก็ฟาดต่อเลยอะดอกนี้สองร้อยห้าสิบล้านแล้วก็ฟาดใส่กาโร่ไปอีกหนึ่งดอกเต็มๆสามร้อยล้านครับไล่ damage ไป มาตรงนี้ทางฝั่งโบรอสครับโบรอสปักปักปักโอ้โห เข่าไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ครับ ใน meta นี้นะฮะแล้วกระบองเหล็กแกครับโอ้โหไปสวรรค์แล้วครับมาตรงนี้ติดไม่ย่อท้อแบบเน้นๆเลยนะฮะ แล้วก็กาโร่รำมวยจีนครับมาจังหวะนี้แบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้โหดอกนี่ครับเจ็ดสิบล้านยังไม่ตายนะครับแล้วก็เจนอสครับปาดเอาจัดให้เลยครับ สี่พันห้าร้อย ล้านครับโอ้โหไม่มีไม่ย่อท้อไม่มีตัวอะไรที่ break damage แกได้ครับแล้วก็ฟาดคืนกลับมาดอกนี้หนึ่งทีครับสี่ร้อยแปดสิบล้านเก้าร้อยล้านแล้วฟาดอีกหนึ่งดอก หนึ่งพัน ล้านมาตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านโอ้โห ไล่ damage ฟาดมารวมๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครับแล้วก็โบรอสต่องัดงัดงัดโอ้โหงัดไป สองพันหกร้อย ล้านครับ แหมงัดกันมันจริงๆครับมาตอนนี้ phase ที่หกแล้วนะครับแล้วก็งัดขึ้นกันไปงัดขึ้นกันไปงัดขึ้นกันไปโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครับจังหวะนี้ฉีเอียงเอียงครับงัดไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครับแล้วก็กาโร่กาโร่ลำมวยจีนมาโอ้โหต่อยเข้าเข้าโอ้โหเท่ายุงอะเหมือนยุงตอมนะครับใน meta นี้แล้วก็ปาดมาตั้งเจนอสโอ้โหยังไม่ตายครับ phase ที่เจ็ดยังไม่ตายแล้วก็โบรอสมาแล้วแม่จ๋ามาแล้วแม่จ๋าปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหหลบแบบดิจิตอลครับ แหม เข่าติดโล่นะฮะติดไม่ย่อท้อนะครับจังหวะนี้แล้วโบรอส trade ขึ้นกลับมาโอ้โหจังหวะนี้ครับ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านครับโอ้โหตัวเดียวเสียทั้งตำบลนะมาดอกนี้ครับเข่าทีนี่อู damage มันช่างจัดจ้านจริงๆนะฝั่งฉี่ตรงๆนะแล้วจังหวะนี้ trade ไปโอ้โหปิดเกมไปเลยครับก็เป็นทางฝั่งฉี่ตรงๆครับพลังเก้าร้อยสิบเอ็ดล้านครับเอาชนะไปได้นะครับในสัปดาห์นี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าใน meta นี้นี่ตัวของกาโร่บทบาทเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับในศึกดวงทวยเทพเนี่ยมีวุฒิเฉพาะครบแล้วนะครับแบบห้าดาวจัดเต็มไม่ค่อยมีบทบาทแล้วนะครับสำหรับใน meta นี้นะฮะเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าในอนาคตนะตัวของกาโร่เนี่ยสายต่อสู้ตัวไหนครับจะมาแทนนั่นเองนะครับมาตัวนี้ก็เป็นแค่กระสอบทรายยืนรับตีนนะ สำหรับตัวของกาโร่ครับทางฝั่งเฉียงเอียงเมื่อกี้ก็ตายก่อนนะครับทำให้ตัวรับ damage เนี่ยน้อยนะฮะแต่ว่าสังเกตดูนะในช่วง late game นะทางฝั่งฉีตรงๆเนี่ยกาโร่แกยังไม่ตายนะครับทำให้โบรอสของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาเข่ามาเข่ามาเข่าเนี่ยโอ้โหก็ดูดตีนรับ damage แชร์ damage กับโบรอสแล้วก็แชร์ damage กับตัวของเจนอสในทีมได้ค่อนข้างดีเยอะเลยสำหรับกาโร่นะครับแต่ว่าถ้ามันแบบมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะเหมือนเอามารับตีนเฉยๆนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าในเดือนหน้านะครับสายต่อสู้ตัวไหนจะมาแทนนะครับผมคิดว่าสายต่อสู้มาแทนแน่นอนแหละเพราะว่าถ้ากาโร่ตก meta เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีตัวอื่นมาแทนตำแหน่งเพราะว่าในทีมเนี่ยมันไม่มีสายต่อสู้นะฮะหรือว่าถ้ากาโร่ยังอยู่นะครับตัวอื่นก็อาจจะต้องตก meta อย่างกระบองเหล็กนะก็เอากระบองเหล็กออกนะครับเอาสายอุปกรณ์มาใส่แทนนะก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับแล้วก็กาโร่ก็ยืนอยู่ต่อนะครับสำหรับสายต่อสู้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ